สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับต๋งต๋งเซลฟอร์ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรีวิวชุดแต่งของรุ่น Everest สิบ นะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ไปเลยครับ ครับผมและกระจังหน้าของรุ่น Everest สิบ คันนี้นะครับ ใส่กระจังหน้าตัว Victor V สอง นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับด้านข้างจะมาพร้อมกับไฟที่เป็นเหมือนลักยิ้มสองข้างซ้ายขวานะครับ และยังมาพร้อมกับโลโก้ตัวม้ามัสแตงที่ทำเป็นสีเงินด้วย และยังมีไฟ สาม จุดด้านบนนะครับติดบนกระจังหน้าด้วยครับ และในส่วนของด้านล่างจะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ต Victor นะครับที่ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ และตัดกับสีดำนะครับที่ทำเป็นสีพิเศษเป็นสีดำเงานะครับจะตัดแล้วก็ดูเข้ากันระหว่างสีขาวและสีดำและคันนี้นะครับด้านข้างจะใส่เป็นคิ้วล้อของ Victor ทำเป็นสีดำเงานะครับจะทำให้ match กับสเกิร์ตด้านหน้าที่ทำเป็นสีขาวมุกและสีดำเงานะครับและล้อคันนี้นะครับจะใช้เป็นล้อของยี่ห้อ Lenso นะครับเป็น Performing นะครับเป็นรุ่น Asta นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ด้วยครับตัวนี้เป็น Lightech Plus นะครับจะทำให้มีน้ำหนักเบาแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับตัวนี้จะใส่เป็นยางของ Lenso เช่นกันนะครับเป็นรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ สเปคยางนะครับจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับยางตัวนี้จะเป็นยางที่ไว้ลุยออฟโรด และด้านหลังคันนี้นะครับจะติดเป็นสปอยเลอร์ของ Victor เช่นกันนะครับทำเป็นสีขาวและสีดำนะครับจะเข้ากันทั้งสเกิร์ตหน้าสปอยเลอร์และยังมีสเกิร์ตหลังนะครับเป็นของ Victor เช่นกันที่ทำเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถครับและตรงขอบเส้นนะครับทำเป็นสีดำเงานะครับ โอเคครับและก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น Everest สิบ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วก็ถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากปกติ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับลดราคาเหลือแค่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง หก ห้า สี่ ห้า สอง สาม นะครับผมชื่อต๋งนะครับหรือที่เรียกว่าต๋งต๋งเซลฟอร์ดได้เช่นกันนะครับหรือว่าลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาเจอผมได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสี่นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับรบกวนลูกค้ากด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปมาให้คุณลูกค้าดูด้วยว่าคันต่อไปผมจะรีวิวรถรุ่นอะไรกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ